ที่พักสงฆ์เด่นเจริญ บ้านเด่นข่าตำบลเชียงทอง อำเภอวังเจ้า จังหวัดตาก ได้จัดงานปริวาสกรรม บวชเนกขมบารมี ชีพราหมณ์ ปฏิบัติธรรม ระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคม ถึง 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ขออาราธนาพระภิกษุสามเณรเข้าอยู่ปริวาสกรรม เพื่อปฏิบัติธรรม รักษาพระธรรมวินัย ชำระศีล ชำระตน ชำระใจ และขอเชิญชวน อุบาสกอุบาสิกา พุทธศาสนิกชนผู้มีใจใฝ่บุญกุศลทุกท่าน เข้าร่วมบวชถือศีลแปดและขอเชิญผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่าน ร่วมเป็นเจ้าภาพภัตตาหารข้าวต้ม น้ำปานะ จองเป็นเจ้าภาพได้ตามแต่กำลังศรัทธาของท่าน และขอเชิญร่วมทำบุญใส่บาตรทุกวัน ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมสร้างบุญสร้างทานบารมี ท่านที่ต้องการร่วมงาน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ พระใบดีกาสมศักดิ์ธีระวังโส 061 529 3946 หรือที่พระพิษณุจักรธรรมมู 082 823 5594 ขออำนวยอวยพรให้พุทธศาสนิกชน ผู้ใจกุศลทุกท่านจงประสบแต่อายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติถ้วนทุกประการทุกท่านเทอญ